ว่าเพิ่นสิปล่อยเลขบ่เพิ่นสิ เฮ็ดอิหยังได้ตัวเลขตัวใดนะคะเนาะ เฮามาตามกันเลยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะเพจพารวยค่ะนี่ค่ะสำนักปู่เทพเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะสำนักปู่เทพเด้อค่ะสำนักปู่เทพค่ะ เรามาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าเพิ่นสิปล่อยเลขตัวใด ค่ะเพิ่นสิได้ตัวใดเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดกันค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าติดตามกันเด้อค่ะเนาะ
นี่รถคันขาวไหมวะ รถคันขาวรถ
แม่สถาพรกำลังนั่ง สมาธิเนาะค่ะเนาะกำลังนั่งทำพิธีอยู่ค่ะเนาะ มาถ้าตามกันต่อเนาะค่ะเนาะ สักครู่เนาะค่ะถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิได้เลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ สักครู่เด้อค่ะสักครู่
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ ให้เรากราบไหว้เคารพบูชานะลูกนะค่ะ เป็นสถานที่ให้โชคให้ลาภ ให้ลูกหลานได้มีกินมีใช้จ้ะ
อยู่กับแก แต่แกให้ปฏิบัติมาก
อ๋อยังไงลูก โอ้ยพากันมา โอ้เยอะแยะเลยเนาะลูกเนาะจ้ะ
ขอโชคนะคะ
อ๋อขอโชคขอลาภกับ ปู่ที่นี่เนาะ
ไปเนาะบอกเบอร์โทรบอกไปเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
เอาเลยครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตอนนี้ล่างมาตัก
ตัวเลขอันนี้หนูขอโชคขอลาภ จากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่ตรงนี้ ขอให้คุณช่วยคุ้มครอง
ครับขอบคุณแม่ครับ ก็ยังไม่ได้ วันนี้แม่ขออะไรบ้างครับ
ขอเลขท้ายสามตัวจ้ะ
อ๋อสามตัวเลขทูบอย่างเดียวเลย
จ้ะเลขทูปอย่างเดียวจ้ะ ให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภ พระเทวดาทุกพระองค์ตรงนี้กับปู่เทพกับ คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า เนี่ยอย่างนี้เวลา จะเห็นนะ
สอง
ทำอะไร
หกจ้ะ
ครับ
เมื่อกี้ยกมือ606เนาะ
606
606เด้อ
แต่เลขในธูปเป็น
606
ทูบ605
เลขธูป605แต่ว่าแม่606เลยครับ ต้องอะไรแน่ๆครับผม
0
5
605
605ครับผมครับ
ชูมือมาเป็น606เนาะ
เป็น6
ทีนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเลขเปลี่ยนแล้ว
605
4เป็น
605เลขทูปก็605
เอา51ด้วยนะจ๊ะ
51
จ้ะ
605 51ด้วยจ้ะ605 51ด้วย
5แล้วก็51ใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
605แล้วก็51ด้วยเด้อจ้ะป้า สถาพรบอก
2ตัว51
สองตัว51
5เนาะ
จ้ะจ้ะ
สองตัว51
06เผื่อขึ้นเผื่อลง
ครับ
เลขธูปเป็น605นะครับ
จ้า
คุณแม่ชูนิ้วให้ดูเลยนะครับเห็นชัดๆเลย605 เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับที่ ใกล้ๆ
ถ้าขึ้นอีกหนึ่งก็เป็น606จ้ะ ก็เลขมักจะขึ้น จ้ะ606แล้วเราอย่าลืม51นะจ๊ะ เอา51ด้วย จ้ะ
มีปากกาไหม แม่เขียน
เดี๋ยว
สาธุสาธุ
สาธุ
มีโชคมีลาภนำกัน
ดีใจมากเลยจ้ะ ได้มากราบ สำนักปู่เทพ606 605ก็ได้
606 605
ตั้งไว้เถอะ
ครับ
หาซื้อลอตเตอรี่ เลขท้ายเลขหน้า
แม่เขียนไว้
6
0 6 6 0 5 5 1นี่นะครับ สาธุสาธุเด้อ
ขอให้ปู่เทพ จง ปกปักรักษาลูกหลานก็ขอให้เลขตัวนี้ออกจาก ลูกหลานจะได้มีกินมีใช้ ไปทำบุญ
สาธุ
สาธุ
606 605แล้วอย่าลืม51ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ เดี๋ยวดูเลขธูปใกล้ๆครับ นะครับวันนี้คุณแม่สถาพรนะครับจุด ที่สำนักเคียแม่ขอบคุณ
กระดาษนะคะที่กระดาษนะคะแม่สถาพรนะคะ แม่สถาพร นี่คือกระดาษ
606 5
606 605 51ค่ะงวดวันที่16กันยา66นะคะ
606 605 51เนาะสำหรับ
แม่สถาพรที่สำนักปู่เทพ
แม่สถาพรนะครับที่สำนักปู่เทพเด้อพี่น้องนะครับผม
อย่าลืม
ได้มาชมนะครับขอให้เราเพื่อนนะครับ
ขอบคุณแม่สถาพรมากๆนะคะ
วันที่16 กันยายนนะครับพี่น้องนะครับ ปังๆทุกท่านเลยนะครับ
เลขแม่สถาพร
สำหรับที่นี้ ก็ขอให้ได้สวัสดี พี่น้องนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
แคปเด้อค่ะแคปเด้อค่ะเลขแม่สถาพรค่ะ
กด subscribe นะครับกดติดตามช่อง YouTube นะครับ
มาปล่อยอยู่สำนักปู่เทพเด้อค่ะเด้อ
สถาพร
แคปไว้เบิ่งเด้อค่ะแคปไว้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทาง
นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ มาไปแล้วเด้อครับสำหรับแนวทางของ แม่สถาพรนะครับ 065 51นะครับท่านผู้ชมนะครับ
วันนั้นเหมือนวันตัด
ร่ำรวยทุกท่านนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
พญานาค
subscribe ช่อง YouTube นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นี่ค่ะ เลขป้าสถาพรเนาะค่ะเนาะให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
เพียงเท่านี้นะ
นี่ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทาง นี่ค่ะ เลขแม่สถาพรปล่อยด่วนเลยค่ะปล่อยต่องวดเนาะค่ะเนาะ แม่สถาพรมาปล่อยเลขอยู่ สำนักปู่เทพเนาะค่ะเนาะ
เรียบร้อย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเพจพารวยเด้อค่ะ
เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ สวยอยู่เลขสวยอยู่ครับ สวยอยู่ เลขสวยอยู่
ค่ะ
แม่ทาคอน
นี่เนาะค่ะเนาะสำนักปู่เทพเนาะค่ะเนาะ สำนักปู่เทพเด้อค่ะแม่สถาพรมาปล่อยเลขอยู่สำนักปู่เทพแล้วเนาะค่ะเนาะ แคปไปไว้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทาง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเพจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ